เช้าสดใสลงไปทำงานทำงาน ทำไมกูลงไม่ได้วะ
โอเคครับ
ตามเข้ามาอยู่แล้วอ๋อนี่จื้อ
มา
ลงไม่ได้วะ
ที่งานอยู่นี่
เออ ทุกคน
อ๋อนี่ครับ
เออ
ทำไม
อะไร
ทำไมมี NPC เต็มที่ทำงานเลยวะแต่ว่าทำงานไง
เนี่ย
ก็ทำให้เต็ม
ไม่รู้เรื่องเลยมาหน่อย
ดัน
ไม่รู้ผมไปดูโกเลมกูดิ
อ๋อเดี๋ยว ผมช่วยกูเรียมก่อนกู ช่วยกูเรียมขึ้น
เออภารกิจแรกของเราเจอกูเล่น
ไปไปกูเรียมขึ้นบ้านขึ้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 นไป
ตีตี
แล้วมันจะขึ้น
ไป
เออ
เออ
ไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยวจะได้ไปไปเดินไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอเค โอเคเห็นไหมภารกิจเราเสร็จแล้วเห็นไหมแค่นี้เอง
ไปแหละ
กูหิวข้าว
แป๊บแป๊บแป๊บตอนกินข้าวไว้
ไม่มีตังค์เขาไม่ให้ภารกิจฟรี
ช่วยไง
เนี่ย
คนดีของสังคม
นี่ไง
ข้าว
พอ
เอ้ยเอ้ยมาไอ้นี่ของดี
พอแล้วแต่ปีบีไม่เคยเห็น
มาต้มยำมึงได้ไหม
เอาไปหมดเลยไปเอาข้าวพวกนี้ไปเก็บ
เดี๋ยว
หิวหิวหิว
ให้มันตีกันวะ
อะไร
ไม่มีใครตีนะกูขุด
มึงอยู่ข้างๆหน้ากูดิ
โอเคเอากินไปก่อน ประทังชีวิตก่อน
มาไปทางนึง
หน้าตานายเปลี่ยนไปนะโอเคเข้าใจปลูกหนวดไหมใช่
ใช่
ดูแบบไอ้เหี้ยหน้าตากูทุเรศขึ้นมากเลย มึงจะเอามาทำไมอะ
ไม่เป็นไรไม่
ที่แม่น้ำใช่ไหม
ที่
แม่น้ำก็นี่ไง
ฝนตกว่ะไปหา
เดี๋ยวฉันจะสำรวจดูก่อนนะ
ไม่น่าเชื่อกูเอ็งบ่อน้ำนี่ว่ะ
บ่อน้ำ สำรวจไปก่อนเถอะเผื่อเจอ
บ่อน้ำเลยไปบ่อน้ำไป
กลัวไหมนะไปเถอะ กูจะหายใจไม่ออกตายแล้ว อืม แล้วบ่อน้ำนั้นมันอยู่ไหน
อยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านแล้วบ้านมันเคยมีบ่อน้ำเนี่ย
อ้าวแสดงว่าเรามาอยู่ในแม่น้ำอเมซอน
โว้วเพื่อนเรียนป่าเมซอนนั่นนี่
แยกกันตามหา
ไหนวะแต่ กูเห็นแต่งูอิสลาม นี่ดิปะ
นี่ไงฉันเจอแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
อืม
อันบิว
แล้วที่ขุดอ่ะ
ใช้พลัง
มัน ใช่ไหม นี่นายจ้างมึง
เรียกกู
อืมมาจัง
มา
เฮ้ย
ไปตัดไม้ไปตัดไปครับของก่อนตัดไม้นี่เดี๋ยวกูตัดไม้ครับ
แยกกันเลย
ได้แล้วเนี่ยตัดไม้ตอนนี้ก็พอแล้ว
เยี่ยมมือแข็งแกร่งยังวะ
นะครับ ผมเป็นคนมาเย็บผมมาเลย
ลุงแค่ไหมลุงแข็งแกร่งยังอ่ะ ต่อยไม้เลย หมัดมึง
มึงเว้ยแต่ไม่ดิ ว่าแต่ไม่ใช่ที่ขุดไม้ขุดได้ปะวะ
ไม่น่าได้
ไม่ได้
เดี๋ยว
ต้องใช้เหล็กไหม
งั้น
หิน
ไปขุดหินก่อน
หิน หิน
โอ้ซอมบี้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อืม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 พระเอก
ไปเอกมาช้าจังวะกูจะตายเลย
เฮ้ยอย่าต้องมีถือต้องมีนี่เลย ต้องมี
โอ้ภารกิจเราจะได้ไหมเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้ยพระเอกกู
ไปเดี๋ยวคุณนินนี่ก่อน
แล้ว
นายจ้างครับระวังนะครับอันตรายมาก
ว่าแต่อ๋อเนี่ยจะทำ จะทำแล้วจะทำแล้ว
มาร์
ดินอยู่
ตอนนี้กูขุดอยู่นี่
อะไรมารีบทำก่อนที่ตะวันจะตกดิน
งานจ้างบอกว่างานนี้กลายเป็นงานฟรี
กูต่อยไอ้เหี้ย
กลับมาแล้ว ตัวข้าวกูอยู่ไหนวะ
ไป
อ้าวใช่ไหม
ตัวข้าวกูอยู่ไหน
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในหลุม
ฮะ ลืมไหน
นั่นแหละ
หลุมมึงอะ
เห็นชื่อไหม
ใครอุดอะ
อุดเองแล้วมึงเข้าไปเลย
<laughs> ช่วยผมด้วย
มัน
มาเดี๋ยวกูกดเอง
กูได้เอ้ยกูว่ากูไม่ได้ดิ
โอ้
เฮ้ยอะไรมันขุดไม่ได้ไหมอ่ะ
หืม
มันอยู่ใต้น้ำไงมันเลยขุดช้าใต้น้ำมันขุดช้าลง
โอเค
หรือเปล่าวะ
<laughs> ใช่ใช่ใต้น้ำกูช้า
น้ำมันขุดช้า
เอ้ยได้ไป
ไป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 
เอ้ย
นายจ้างอยู่ไหนวะ
อ้าว
นายจ้างหาย
ไปที่ร้านของเรา
นายจ้างไหนมีดาบแล้วนายจ้าง
ไปที่ร้าน
ไปร้านไปร้าน
มัดมึงอย่า แน่เขาไม่จ่ายตังค์นะ
กูต่อยเลยไอ้มั่งเอ้ยดาบมึงอะ
มา
หืม
เก็บของของมึงเนี่ย นี่แค่นี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว
เออเอามาดิ
ให้ติดพิษมึงกิน
มากินอย่าง
ไอ้ทุกคนไปเอาไผ่ไปขายกันขึ้นมาเลย
ไปเลย
เดี๋ยวขอเอามาเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
การ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ดู คานคานคาน
ไปช้า
ชื่อมาเอ้ยอธิบายชื่อมาก่อน อย่าเพิ่งมาก่อนมาครับ
ๆเอามาก่อนมา
มันนี่คานคานอยู่นี่
เออมาอธิบายชื่อมาอะไรชื่ออะไร
คาน
อันนี้มาเราชื่อชะมดของไอ้เบา
มาผมชื่อแบ็คครับ
โอเคไป
ไปกันเลย
ขายของ
Take my horse.
ต้นไม้
ไปที่ เดี๋ยวเราขอติดต่อก่อน
พามาไปกินหญ้ากันเถอะ
เอาตีมาเองเนี่ย
มาอยู่นี่มันไม้มันกินใหญ่ก็ไม้
เออมาเราหายอ่ะ
เนี่ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
เจอแล้ว
ฝั่งนู้นนะ
ไปได้เงินมาแล้ว10ก้อน
มากินใหญ่อยู่
ไปกันเถอะ
ได้เหล็กมา10ก้อนแล้วกลับบ้านกัน
กระบู
มาเอามาลำ
หยุดพูดได้แล้ววัดเมื่อกี้มึงเดี๋ยวขึ้นต้นไม้แล้วพูดอะไรนะ
คานมันนี่กินใหญ่มา
มึงดูนะฮะ
พอแล้วเอามาเก็บได้แล้วไปไอ้รุ่นกระเลมอยู่ไหนอะแล้วว่าจะไปซ่อมไอ้รุ่นกระเลม
กิด
อยู่นี่
อยู่ไหนอะ
นี่
โกเลมไม่เป็นไรนี่
บุรุษกล้ามตัวนี่
ไม่ร้าวใช่ไหม
ไม่เรา
ไม่ไม่ไม่เลย มาคาน
กิดดู
ลำไว้
แต่ซ่อมหน่อยก็ได้
เคย
นี่ให้มันก้อนหนึ่งพอ เต็มมันเต็มแล้ว ไปวันนี้เราก็แบ่งเงินกันมาแบ่งเงินของวันนี้กันเอาไปคน อีกคนนึงมาอีกคนมา
เหล็กนี่มันจะกลายเป็นอาวุธชั้นดี
เอาไปสามก้อน คนละสามก้อนวันนี้เงินที่เราทำมายากลำบากได้แค่เนี้ย
มึงทำที่คุณเหล็กเธอรู้
แล้วกูก็ไม่ได้ทำ
นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวว่ามันไม่ได้ทำด้วย
มีคนไม่เก็บไม่เก็บไผ่กับเราดิมัด
แล้วก็เอาที่ขุดนี้ทิ้งไปเลย
เฮ้ย
เย่
พี่เอาที่ขุดไม้เก็บ